กฎประจำตัวเรื่องการดื่ม นักดื่มต้องรู้เรื่องนี้นะครับ แม้จะพูดเช่นนั้น แต่ผมเองก็ชอบดื่มมาก เพราะฉะนั้นผมจะมีกฎของตัวเองว่าจะไม่ดื่มเวลาอยู่ที่บ้าน หรือไม่ดื่มพร้อมมื้ออาหารที่บ้าน ผมจะดื่มเฉพาะงานเลี้ยง หรือวันที่ต้องพบปะสังสรรค์กับผู้อื่นเท่านั้น ในวันที่มีงานเลี้ยง ก็ไม่ได้ควบคุมปริมาณการดื่ม ผลลัพธ์คือในหนึ่งสัปดาห์จะมีวันที่ดื่มเหล้าอยู่ สามถึงสี่ วัน และวันที่ไม่ดื่มเหล้าเข้าปากสักหยดอยู่ประมาณ สามถึงสี่ วันด้วย บางสัปดาห์ที่งานยุ่งมาก หรือไม่มีงานเลี้ยง ผลที่ได้คือหยุดดื่มเหล้าไปทั้งสัปดาห์เลย ถึงแม้ผมจะชอบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แต่ถ้าดูปริมาณที่ดื่มโดยรวมในหนึ่งสัปดาห์ไม่ได้มากอย่างแน่นอน และไม่เคยต้องกังวลเรื่องของค่าการทำงานของไตเลย ด้วยการจำกัดปริมาณการดื่มแม้จะอายุเพิ่มขึ้นก็ยังเพลิดเพลินกับการดื่มได้อยู่ ผลที่ได้รับคือเราจะเพลิดเพลินได้ยาวนาน ทั้งความสุขแบบเซโรโทนินและโดพามีน รวมทั้งความสุขแบบออกซิโทซิน จากการพูดคุยสังสรรค์ในวงเล่า การปฏิสัมพันธ์ด้วย คนที่ควบคุมการดื่มจะไขว่คว้าความสุขแบบสามแบบมาอยู่ ในทางกลับกัน คนที่ควบคุมการดื่มไม่ได้จะเกิดการเสพติดและมีอาการส่อแววทั้งตับและตับอ่อนไม่ดีและจะมีความเสี่ยงเป็นการเกิดโรคสารพัด ผลที่ตามมาคือการทำลายร่างกาย ความขาดความสุขแบบเซโรโทนิน สำหรับคนที่เหล้าเข้าปากแล้วแสดงนิสัยไม่ดีออกมา จะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่น หรือทำให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวแย่ลง จากการทำร้ายคนในครอบครัวทั้งร่างกายและวาจาผลลัพธ์คือ คนในครอบครัวจะหมดความรักความห่วงใยขาดความสุขแบบออกซิโทซิน ส่วนการดื่มเหล้าเป็นนิสัยเพียงเพราะเพื่อให้เมามายไม่รู้เรื่องนั้น ถึงจะดื่มเข้าไปแค่ไหนคงไม่รู้สึกเพลิดเพลินอีกแล้ว ขาดความสุขแบบโดพามีน ด้วยเหตุนี้จึงขาดความสุขทั้งสามแบบไปทั้งหมด ดื่มอย่างฉลาดก็มีความสุขได้จริงไหมครับ